ตื่นหรือยังนะลูกๆเอ้ย เมื่อคืนมีใครมาพูดต่อไหม อ๋อ มีใช่ไหม พวกเขานี่มีคนว่าบ่มี แต่เป็นหน้าคนนั้นคนนี้ขึ้นมา ไอ้คนเก่งกันนั่นเอาคนเก่ง บ่แล้ว เบิ่งดีๆแล้วนะ ต้องกดหัวกันโค้งคำนับดอก นับว่า ตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วจะมาล้างหน้าแปรงฟันทำอะไรลูก ปวดขี้ใช่ไหม นี่คืออะไร มนุษย์ก็เป็นหุ่นยนต์ได้แต่หุ่นยนต์ที่มีกระดูกเข้าใจป่ะไปขี้ก่อน ต้มน้ำกินกาแฟกินโอวัลติน กินพวก อะไรวะขนมปังกินแซนด์วิชพวกอะไรเนี่ย เข้าใจไหมนะ ตดเหม็น ต้องมีการดมด้วยนะลูก ถ้าตดไม่เหม็นบางที ไม่ใช่ เมื่อเราผายลมออกมาผายลม อะไรล่ะ เป็นอะไรนี่แหละ เดี๋ยวปวดขี้ขี้ก่อน ตดเหม็นไหม ถ้าตดไม่เหม็นก็แสดงว่า เรากินอะไร ตดเหม็นก็แสดงว่าเรากินพวกเนื้อพวกอะไรใช่ไหม แสดงว่า ถ้าขี้ไม่ออก ภายในกี่วัน ของพ่อศักดิ์กี่วันวะ7 วันลูก7 วันเข้าไปอยู่ในรจ.อุดรธานี ขี้ไม่ออก7 วันขี้ไม่ออกลูก ต้องขึ้นมาเหรอครับ บางคนก็ได้ดิบได้ดีไปแล้ว พ่อแม่เรา เสียชีวิตไป ครั้งสุดท้าย บางคนที่ใจดีหน่อยนะ ก็บอกว่าเอ้ยสักตัวยาของฉัน เมื่อคืนนี่ กวนเมียให้ลุกแม่นว่าบ่ครับเมียผมเป็นคนนอนหลับง่าย แล้วก็โกนคือผู้ชายครับ ครับ ล่ะ แล้วที่นี่ อันนี้บอกพื้นเมียแล้ว ไว้ตัวยาบอกดูได้บักหลานที่บ้าน ไปญี่ปุ่นซ้ำเป็นผัวคนอื่นเมียคนอื่นน่ะ เข้าใจไหมล่ะไปบอกใส่เขาเจ้าเลยน่ะ เป็นลูกเขยเขาเจ้าบัดที่นี่การปฏิบัติตัว บอกมันนะว่าซั่น โวยวายหาลังเที่ยกับข้าวบ่แซ่บทำท่าโวยวายซื่อๆดอกว่าซั่น อายุเท่าไหร่แล้วล่ะไหม โอ้ยขอไล่เบิ่งนี่40ว่าซั่น บอกว่าเป็นหมู่เดียวอ๋อจำได้แล้ว จำได้แล้วแวบขึ้นมาแล้ว เป็นหมู่ขมี่ พยายามสิโยนนั่นโยนนี่เข้ามานะเราผลิตคลิป YouTube ตลกออกไปนะ เป็นจังซี่ หมู่บักขมี เฮ้ยถอนหายใจก่อน เว้ายาก เว้ากับคนนะลางเทื่อเนาะ ไปสอนในโรงเรียนเนาะอาจารย์ว่า เมื่อวานนี่เสียงแว่วเข้าหูเนาะสอนออนไลน์ บ่แล้วอาจารย์เอิ้นไปโรงเรียนบ่ไปก็จักจั่งใดแล้วเนาะ เวลาอาจารย์ประกาศ ถ่ายออกมาให้เห็นเนาะก็ต้องติดตามข่าวๆทางโรงเรียนแหละเนาะ ข่าวๆหรือว่าสารของทางโรงเรียนใช่ไหมล่ะ บ่แล้วครับเขียนเอาก็มีพิมพ์เอาก็มีเลยครับ แล้วที่นี่เนี่ย มาถึงเทื่อสุดท้ายแล้ว บ่แม่น ถึงเทื่อสุดท้ายมันเว้าง่ายเกินไปว่าซั่น เมื่อคืนนี่ก็เลยเว้าเรื่องประดันเทนี่เทหนีเห็นว่าเทหนีก็แสดงว่า คิดต่อบ่ได้ คันอยากได้ก็ คิดว่ามันสบายใจ ก็ยกมือนะสาธุ สาธุเด้ ขอให้ข้าพเจ้าถูกเลขหลายได้แม่ คือจะร่ำได้รวยก็คือมีบุญวาสนา คือเขาเจ้าเนาะนะลูกเนาะ หนักเอาเบาสู้ แต่อย่าลืมว่า มันมีอะไรบางอย่างอยู่ คนเรา โอ้ยถอยไปถอยไป อย่ามาโยนใส่กันเข้าใจไหม แล้วก็จะทำเป็น อันเขาเจ้าเอิ้น ตีสองหน้าหน้าเนื้อใจเสือได้ว่าจังซั่นตามคำสุภาษิต เข้าใจไหมล่ะ อยากได้ก็เอาไป พอแล้ว เดี๋ยวเบิ่งนกขมิ้นนะโอ้ ตื่นเช้ามาหาอยู่หากินหากินหมากหญ้าที่มันตายไปแล้ว ผู้ใดได้ดิบได้ดีไป ผู้ลางคนเนาะ มีทุนหลาย มีทุนหลายเล่นหลายก็หมดหลาย ก็จะว่า หัวกันไดเฮียนบ่แห้งลูก หัวกันไดเฮียนบ่แห้ง หัวกันไดเฮียนบ่แห้ง นั่นแหละรู้จักแล้วบ่ลูกหัวไดเฮียนบ่แห้ง มีลูกสาวงาม มีลูกสาวงาม มีลูกสาวงามก็เลย หัวกันไดเฮียนบ่แห้งจักเทื่อ สีกผ้าอ้อมบ่ทัน สีกผ้าอ้อมบ่ทันห่วยจะเป็นค่อยไผเป็นค่อยไผแล้ว เนาะ ก็จะเอิ้นว่าสีกผ้าอ้อมบ่ทันนะ แล้วก็ การอยู่กับพ่อกับแม่เรา อยู่กับพ่อแม่เราการปฏิบัติตัว เพราะว่าบางที พ่อศักดิ์คิดไว้นะแต่ก่อนนะ พ่อศักดิ์คิดไว้ว่า ออกรถคันแรกมา พี่ไผ่ไอ้พี่ไผ่เนี่ยที่จะไปโรงเรียนเนี่ยอยู่ป.4 อยู่ป.4 หมดหนี้หมดสิน หมดหนี้หมดสิน อาจจะออกรถคันใหม่ เพื่อที่จะเอาคันที่สองมา เพื่อที่จะเอาคันที่สองมาเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ารถคันนี้ หาตังค์ให้เราเยอะแล้ว ก็คือรถคันนี้ไปขาย คำนวณดูว่า รถคันนี้ทำ กำไรให้เราเยอะเท่าไหร่นั่นแหละ แล้วทีนี้ ออกไปออกมาปุ๊บได้ครับนาย ตลาดต่อ นั่นแหละ มาหยิบนะโอ้ยเขาไม่ได้ว่าตัวหรอกนั่นแหละเข้าใจไหม แม้กระทั่งรถแข่ง ที่พ่อศักดิ์มาขับอยู่นี่ ทางปืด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 ปาดปืดปืดปืดปาดเนี่ยได้ยินเสียงกันทุกคนนี่หรอกเนาะในประเทศไทย นั่นแหละแล้วก็คือการปฏิบัติตัว ของพ่อกับแม่บางที ไม่ใช่นะไม่ใช่นะลูกไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูกเรามีอยู่3 คนอย่างนี้ลูกเข้าใจไหมว่า แม่เราบางทีอายุเยอะแล้ว เข้าใจไหม บางทีแม่ก็ไม่อยากจะพูดด้วย เพราะว่าเห็นอะไรครับ หนึ่งเห็นอะไร เห็นโทรศัพท์ แล้วก็ อย่างที่พ่อศักดิ์เคยพูดสังคมก้มหน้า แม่เราอาจจะพูดด้วย เขาเรียกว่า อะไรลูก บอกว่าได้เข้าใจไหมบอกให้มันบ่ได้เอียนนี่บอกให้มันบ่ได้มากันนี่ แล้วทั้งที่คุยกันได้ด้วยตา อดหัวเราะบ่ได้มาลูกแม่นนั่นแหละ แล้วก็ มาในเรื่องของเด็กกำพร้า เด็กกำพร้า บางที มันยังคาใจนะลูกเข้าใจไหมมันยังคาใจเจ้าของมันบ่เป็นลูกเจ้าของ มันบ่เป็นลูกเจ้าของก็เลย ย่านนี่มันย่านนี่หมุนอยู่นี่นะ หมุนอยู่นี่ถอยไปครับบ่ต้องเอามาเสนอหรอก เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก เราลองมาคิดเบิ่งว่า อันนี้พ่อศักดิ์พูดให้คิดไม่ได้พูดให้ผิดกันนั่นแหละ มีลูกอยู่3คนนั่น ผู้ใหญ่นี่ ท่านไปได้เมีย ผู้น้อยอันผู้ที่สองมันไปได้ผัว นั่นแหละ เข้าใจไหม เป็นจังซี่เข้าใจไหม เรามาตกฮอดเฮาคนที่3อายุ26เนาะเอา26บ่ลูก เอา26 26เอา26ผู้ลางคนว่าตอนนั้นพ่อศักดิ์ อยู่ในได้พ่อศักดิ์นี่ พ่อศักดิ์เอาขึ้นมาบวกลบคูณหารกัน40พ่อศักดิ์อายุ40เท่าไหร่46บักไผ่ และพี่ไผ่นี่13 33ปีลูก พ่อศักดิ์ก็มีลูกหนึ่งคน33ปี แล้วที่นี่เดี๋ยวกันสุยปาก แล้วที่นี่ บัก ไอ้พ่อย มา มีการกลั่นแกล้งไหมลูก กลั่นแกล้งหรือเปล่าไม่ได้กลั่นแกล้งใช่ไหม ดูพ่อศักดิ์เลยนะ เพราะบางทีไอ้พลอยมันเหลือ2คนนะแต่ไม่ได้ว่า ทีนี้ มาถึงตรงนี้ บางคน อายุ80แก่แล้ว ยังไม่ถึงเหลนลูก มาถึงเรา ขอยกตัวอย่างไอ้อ้วน มึงอายุ13ปีพ่อมึงเท่าไหร่13ปีพ่อมึงเท่าไหร่ พ่อผม72เหรอ กูตบปากนะ พ่อผม46เท่ากัน46มีลูกทั้งหมดกี่คนวะ4คนแล้วใช่ไหม3คน4คนเหรอ4คน4คนเรียนจบอาจจะจบช่างกลมาแล้วนั่นแหละ1 2 3 4นั่นแหละ เห็นไหม คนโตอายุเท่าไหร่26ใช่ไหม26 26 26ก็แสดงว่ามันได้เมียตอนอายุ20ใช่ไหม20 20 20 20ทีนี้มาดูดินี่ ได้ยินเสียงอะไรไหมลูกน้ำเดือดแล้วทีนี้น้ำเดือดดังยังไง เสียงน้ำเดือดดังยังไง พุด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  นี่ค ภาษาไทย ผอพึ่งสระอุแปลว่าผุด น้ำเดือด นะ น้ำเดือดดังผุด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  เราไม่ต้องไปสนใจฝรั่ง เราต้องโคตรพ่อโคตรแม่วันภาษาพ่อภาษาแม่อ่านไปด้วยไป เวลาเราเข้ามาแล้วก็รู้จักคือเก่าแหละเพราะว่าพ่อศักดิ์บอกว่าให้เรียนภาษาไทยเยอะๆหน่อย เพราะว่าภาษาไทยไม่ใช่ บางทีไม่ได้แล้วลูกบางทีพ่อศักดิ์ต้องยอมแล้วนะ บอกให้เพื่อนยอมแล้วนะอาจารย์ฝรั่งใช่ บอกให้อาจารย์ฝรั่งยอมคนไทยหน่อยในเรื่องภาษาอังกฤษบางทีอ่านได้เขียนได้ แต่บางทีเวลาแปลหรือแม้กระทั่ง เวลาไปสอบบางทีถ้าคือ บางทีบางคน ไม่เอาเลยของพ่อศักดิ์ก็มีลูก อยู่รอประจักษ์ศิลปคาร สอบอะไรครับ ส่งคู่เลยสอบอะไรครับ วิชาเนี่ย แล้วพ่อศักดิ์แชร์ไปแล้วนะเอาที่ โรงเรียนกอกสมพงษ์ก่อนนะลูกนะ